สวัสดีครับ สำหรับวันนี้เราก็มาเข้าออเดอร์ กับตลาด Binary Option ก็ เป็นช่วงของปลายเดือน กันแล้ว ก็พยายาม คัดกราฟครับที่เราพอจะเข้าได้บ้าง เพราะช่วงนี้ก็ กราฟค่อนข้างจะยากสักหน่อย เท่าที่มองดูกราฟไม่ค่อยเคลื่อนนะครับไม่ค่อยเคลื่อนตัวเลย วิ่งช้ามากนะครับนี่ขนาด แท่งละ1นาทีนะครับ ก็ กราฟจะยากทุกวัน ส่วนที่ยากที่สุดก็คือแพ้แล้วหยุดไม่ได้ ก็ฝากทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วย กราฟค่อนข้างจะไม่เดินนะครับเดินช้ามากครับเดินช้ามาก โอกาสที่เราจะเข้าออเดอร์ก็ค่อนข้างจะยาก ก็ต้องรอดูนะครับว่าเขาจะมาให้เราเข้าได้หรือเปล่า เราก็ต้องอาศัยเงื่อนไข รูปแบบแท่งเทียน แล้วก็ หาจุดเข้าที่เราถนัดที่สุด เคยทดสอบมาแล้ว ว่า รูปแบบนี้นะครับเราเคย ได้เปรียบตลาดนะครับได้เปรียบตลาด ก็คือชนะนั่นเองนะครับ ก็อยู่ในวินัยนะครับไม่เกินวันละ5ไม้ อย่างน้อยก็คือ1ไม้นะครับขั้นต่ำ1ไม้หรือ2ไม้ก็พอนะครับต่อวัน หรือว่าต่อรอบก็แล้วแต่หลายท่านถ้าไม้เล็กหน่อยก็ หลายไม้ก็ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เราก็ต้องควบคุม อารมณ์แล้วก็วินัยให้ดีแล้วก็พอร์ตของเรานะครับก็ต้องบริหารให้ดี เพราะเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ผู้ที่สนใจก็ต้องศึกษาเรียนรู้ก่อน กดลงครับกราฟขึ้นไปชนแนวต้านด้านบนเส้นสีดำ เราก็เข้าออเดอร์กดลงมานะครับ เงื่อนไขด้านซ้ายครับแท่งเขียวมีไส้ไปชนแนวต้านก่อน แท่งต่อมาเปิดมาแล้วขึ้นไปชนแนวต้าน เปลี่ยนจากแท่งเขียวเป็นแท่งแดงเราก็กดลงนะครับ รูปแบบ แท่งเทียนกลับตัวลง เราก็ใช้เส้นแนวรับแนวต้านอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ Script ในการ ช่วยในการตัดสินใจ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับท่านที่สนใจก็อยากจะ ทดลองกันบ้างก็มี ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับศึกษาเรียนรู้กันได้ ก็ต้องศึกษาเรียนรู้กันก่อนนะครับความรู้ต้องมาก่อนนะครับ อย่างอื่นมาทีหลังควบคุมอารมณ์ให้อยู่ในวินัยนะครับวินัย5ไม้นะครับ ก็เทรดไม่เกินวันละ5ไม้นะครับ เดี๋ยวเซฟภาพไปหน่อย เพื่อไว้ศึกษาเรียนรู้นะว่าเราชนะเพราะ กราฟเขาชนแนวต้านวิ่งกลับตัวลงมาเราก็กดลงซื้อลงมานะครับ สำหรับมือใหม่หรือท่านใดที่ชมแล้ว ไม่ใช่ทางของเรานะครับ ไม่ใช่ แนวของเราหรือทางของเรานั่นเองก็ ชมไว้เป็นความรู้นะครับ ถ้าจะ สนใจจริงๆต้องเรียนรู้ก่อนนะครับศึกษาเรียนรู้ก่อนใช้เวลาค่อนข้างที่จะยาวนานมากนะครับ บางคนก็เดือน2เดือนบางคนก็ปี2ปีบางคนก็7-8ปี10ปีก็ยังมีนะครับ เพราะว่าเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงนะครับก็เตือนไว้ก่อนนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับก็ลองศึกษาคลิปที่ผมลงเอาไว้เยอะแยะนะครับ ชมย้อนหลังดูได้นะครับเรียนรู้กันก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปลงเงินจริง เขามีเงินเดโมให้ฝึก10,000 เหรียญหมดและเติมได้ฟรีตลอดนะครับจนกว่าเราจะมั่นใจ เราจึงค่อยเข้าตลาดนี้จึงค่อยลงเงินจริงนะครับ วันนี้กราฟยากนะครับกราฟยากมากนะครับ ไม่เคลื่อนตัวเลยนะครับไม่วิ่งนะครับเปิดมา4คู่นี้ ลักษณะเหมือนกันเลยนะครับเราก็ต้องใจเย็น ครับ ยอมแพ้ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้นะครับ เราได้ไปแล้ว1ไม้นะครับ อีก1ไม้จะได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูนิดหนึ่งก่อน ถ้ากราฟไม่เดินอย่างไรเราก็จะพักนะครับ ก็ยุตินะครับ ค่อนข้างจะยาก คือกราฟไม่วิ่งไม่เดินนะครับ เราก็เข้า ยากหาจุดเข้ายากนะครับ รูปแบบแท่งเทียนไม่มาเงื่อนไขไม่ครบ เราก็เข้าไม่ได้ รอกันนิดนึง เส้นสีฟ้าไม่ตัดเส้นสีดำเพราะว่าแท่งสีเขียวเขาขึ้นไปข้างบนนะครับ ถ้ากลางไซเวย์เราจะใช้เส้นสีฟ้าตัดสีดำถ้าฟ้าเขาตัดแล้ว ฟ้าเขาชี้ไปทางไหนเราก็เข้าออเดอร์ตามนั้นนะครับ ตอนนี้ฟ้ากับดำเขาขนานขึ้นไปก็ปล่อยเข้าไปเดี๋ยวเรารอที่แนวต้านด้านบน เขาจะมาให้เราเข้าออเดอร์ได้อีกหรือเปล่าถ้าไม่มาเราก็ไม่เข้า อันนี้ยังอยู่กลาง sideway อยู่อันนี้ก็กลาง sideway ครู่นี้ก็ยังอยู่กลาง sideway กราฟผันผวนนี่ก็ยังอยู่กลาง sideway นะครับ ยังเข้าไม่ได้นะครับก็ต้องรอกันก่อนนะครับ รอกันสักครู่รอกันยาวๆถ้ากราฟไม่เดินจริงๆกราฟนิ่งๆแบบนี้นะครับ ก็ ปล่อยสักพักหนึ่งครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยเป็นกำลังใจกันนะกราฟลักษณะนี้เราเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่มีรูปแบบ ไม่มีเงื่อนไขได้นะครับแต่รูปแบบ กราฟเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับเราเข้าไปก็เสี่ยงครับ แล้วยิ่ง วิ่งลงมากลางไซเวย์ด้วยนะครับเราก็จะไม่เข้า เขายังไม่ชนแนวต้านด้านบนเส้นสีชมพูหรือเส้นสีดำนะครับ เขาลงมาก่อนแบบนี้นะครับเราก็ไม่เข้า ก็ต้องรอพฤติกรรมว่าแท่งต่อไป เขาเปิดมาแล้วจะเป็นแบบไหนนะถ้าอย่างเนี้ยเราเข้าไม่ได้นะครับ กราฟพอจะวิ่งหน่อย ก็เปิดแล้ววิ่งลงมาเลยนะครับ ไม่มีรูปแบบอะไรเลยที่เราสามารถเข้าได้ ไม่ตรงกับเทคนิคที่เราถนัดที่สุดนะครับถ้าเป็นไม่ได้หยุดได้ก็หยุดนะครับ ถ้าเป็นไม่ได้หยุดได้ก็หยุดถ้ากราฟไม่ตรงหรือนั่งชมไปเฉยๆก็ได้ กราฟนิ่งๆนะครับ แท่งนี้ นั่นดีดขึ้นแบบนี้นะครับ ก็อันตรายนะครับอยู่กลางไซเวย์แบบนี้ ก็ปล่อยเข้าไปนะครับ ถ้าเขาวิ่งก็วิ่งไปเลยนะครับไม่มีรูปร่างหน้าตาอะไรให้เราเข้าได้เลยนะครับ คู่นี้กำลังจะขึ้นไปที่ แนวต้านเอาลงมาก่อนคู่นี้ก็ลงมาก่อน เข้าไม่ได้เหมือนเดิม เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราฝากกันไว้เท่านี้ก็แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนื่องจากว่าวันนี้กราฟ ยากแล้วก็ไม่เดินด้วยนะครับ เราก็ต้อง ทำให้ยากก็คือ หยุดนะครับหยุดนะครับหยุดยอมแพ้แต่วันนี้เราก็ได้หนึ่งไม้ไปแล้วนะครับ คือกราฟยากมีแบบนี้ทุกวันนะครับ แต่ยากที่สุดคือเมื่อเราแพ้แล้วหยุดไม่ได้นะครับ วันนี้เราชนะหนึ่งไม้เราก็พอครับฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ